สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำงานด้านแอนิเมชันเกี่ยวกับระบบ paperless animation นะครับ <laughs> paperless animation คืออะไรครับ หลังจากที่ อาจารย์ได้ทำงานที่เป็น traditional animation ไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็โปรแกรม ที่มีความชาญฉลาดนะครับในการประมวลผล อาจารย์ถึงบอกว่าหลักการสำคัญในการทำแอนิเมชันเนี่ยเราต้องรู้จักพื้นฐานเสียก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่รู้จักพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างลำบาก หรือว่าจะไปต่อค่อนข้างจะยากนิดนึง เหมือนเราเรียนกีฬาหรือว่าเราไปฝึกสอน ถ้าเรามีพื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานในด้านกีฬาที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็สามารถยกระดับความเก่งของเราต่อไปได้ อันนี้ก็เหมือนกันกับฉันใดฉันนั้นนะครับ พื้นฐานด้านแอนิเมชันนี้ก็ มันก็มีพื้นฐานมาร่วมหลายหลายหลายสิบปีแล้ว ซึ่งก็เป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกที่เขาทำกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอาจารย์ถึงอยากมาแนะนำว่าการทำแอนิเมชันน่ะที่ไปสู่โลกดิจิทัลเนี่ยเราควรจะตามยุคตามสมัยให้ทันนะครับ โอเค จริงๆแล้วในด้านทำงานแอนิเมชันที่อาจารย์พูดนะครับในบทนี้คือ paperless animation คำว่า paperless paper กระดาษ less ไม่มีนะครับ ก็คือกระดาษไม่มีอ้าว แล้วจะทำยังไงครับ ก็คือทำใน โปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็คือโปรแกรมปัจจุบันที่อาจารย์ใช้อยู่ก็คือโปรแกรม Toon Boom นะครับ Harmony นะครับ ซึ่งก็เป็น kanya เราก็มี ซื้อ license มานะครับ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยก็ใช้งานมาร่วม 10 ปีละนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในโปรแกรม Toon Boom ค่อนข้างได้ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ทำงานมาได้หลายโครงการหลายโปรเจกต์ ก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ แม้แต่โครงการที่อาจารย์ทำ เกี่ยวกับโมคำหวานนะครับ ที่เป็นแอนิเมชัน feature film ของเมืองโคราชเรานะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่สำคัญในการทำแอนิเมชันที่เป็น paperless animation นะครับ ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นอกจากโปรแกรมที่เราต้องมีแล้วเราต้องมี ตัวนี้ครับ แท็บเล็ต แท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตในการเขียนก็คือเราไม่ได้ใช้ดินสอนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเขาเรียกว่าแท็บเล็ต pen tablet นั่นเองนะครับ ก็จะมีปากกานะครับอาจจะซื้อยี่ห้อที่ คุณภาพดีหน่อย หรือว่ายี่ห้อที่รองลงมาก็ได้นะครับ ก็คุณภาพใกล้เคียงเยอะแยะในนี้ในท้องตลาด ตอนนี้ขนาดของไซส์ pen tablet หรือว่าเมาส์ปากกาเนี่ยมันก็จะมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กขนาด เล็กนะเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ อาจารย์ก็ใช้ขนาดเล็กนะครับ มันก็จะมีขนาดกลางที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบแบบพื้นที่ใหญ่ๆนะครับ ก็เขียน ใช้กระดานขนาดใหญ่ได้ส่วนตัวอาจารย์เนี่ยชอบเล็กๆ จะได้คล่องมือที่พกกับโน้ตบุ๊กก็ได้อะไรเงี้ยใช้กับคอมใหญ่ก็ได้ ก็ใช้ประมาณขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเล็กกว่านี้อาจจะเขียนอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็โอเค หรือไม่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น ที่เป็นเขียนลงไปในหน้าจอเลย อันนี้ก็เป็นคุณภาพ อันนั้นก็จะเป็นราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วก็ใช้ ประมาณนี้ก่อน นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าใจตรงนี้แล้วเราลองเข้ามาดูในโปรแกรมนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะสาธิตที่เป็น introduction หรือว่าเป็น basic ให้ก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่าการทำงานระบบ 2D animation ที่ใช้โปรแกรมเนี่ย ต้องมีพื้นฐานแบบไหนที่เราควรจะเข้าใจแล้วก็พอเข้าไปใช้ในโปรแกรมแล้วเนี่ย เราควรจะรู้เรื่อง tool ที่สำคัญสำคัญของ tool นั้นนะอะไรบ้างนะครับ แต่จริงๆเนี่ยพอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ย tool ที่เราใช้จริงๆ มันก็มีไม่กี่อย่างนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น ตัว option นะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ หรือต่อไปถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยตัวไหนที่อาจารย์รู้หรือว่าใช้อยู่บ่อยๆ ก็สามารถแชร์บอกกันได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวงั้นเราไปดูในโปรแกรมว่าทำงานยังไงเลย ไปเลย มาแล้วครับหน้าตา ที่เป็น paperless animation จะเป็นอย่างนี้แหละครับผมเห็นไหมฮะ จะมี field guide ที่เขายังคงไว้อยู่นะครับ แล้วก็จาน animation disc นะครับ ก็เห็นไหมฮะ เรากดก็จะมีปุ่มแล้วสามารถ เขาเรียกว่าหมุนได้แล้วก็ตัดเส้นตามที่ต้องการเห็นไหมก็research มาจาก Technical นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเรื่องบางเรื่องหรือว่า timing timeline ต่างๆเนี่ยมันก็จะมาจาก Technical นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นพวก tool ต่างๆ ช่วยให้เราทำงานสะดวกขึ้นและว่องไวขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่การสร้างสรรค์มันอยู่ที่เรานะครับ โปรแกรมเนี่ยช่วยให้เรา ช่วยประมวลผลให้เราและช่วยเราจำนั่นเองนะครับผมนะครับอ่ะเรามาลองดูกันนะครับ หน้าตาของ paperless animation หรือโปรแกรมที่เป็น 2D animation เนี่ย เป็นแบบมาเป็นอย่างไงนะครับผมแต่โดยพื้นฐานโปรแกรม 2D ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ค่ายไหนเขาทำเงี้ยแต่อาจารย์ก็ใช้ตัวนี้มาร่วม 10 ปีแล้วคือ Toon Boom นะครับ Harmony นะครับ ก็ใช้มา 10 ปีแล้วจะ 10 ปีแล้วนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือ Field Guide นะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นพวก Tool ต่างๆนะครับแล้วก็พวก Palette ต่างๆนะครับ ที่เป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวจะดู EP ต่อไปที่อาจารย์จะแนะนำตอนนี้จะสาธิตให้ดูว่าการทำงานที่เป็น paperless animation ที่ไม่มีกระดาษนี่เป็นไง โดยเขียนผ่านแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ อย่างที่เมาส์ปากกาที่อาจารย์โชว์ให้ดูนะครับ โอเค มาดูเครื่องไม้เครื่องมือกันเลยนะครับตอนนี้เรามีกระดาษที่เป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลแล้วเราไม่ต้องใช้กระดาษจริงแล้ว แต่ต่อไปเราก็จะต้องมีดินสอปากกานะครับ ทีนี้เขาก็ให้เป็น brush กับ pencil นะครับ ส่วนดินสอสีน้ำเงินเราก็ มีละ เราไม่ต้องไปซื้อแล้วครับ ก็สามารถเลือกสีไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถวาดลงไปในนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ตัดเส้นนะครับ ตามน้ำหนักมือที่เราต้องการเลยครับ ตอนนี้โปรแกรมค่อนข้างฉลาดนะครับ ไม่มีdelay เลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับผม ครับ อันนี้คือการวาดรูปหรือว่าพวกเครื่องมือต่างๆ ก็มีอยู่ใน Tool Computer ที่เขาจะประมวลให้เรานะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาลองทำงานเลียนแบบ Traditional Animation ดูอย่างที่อาจารย์ทำตัวหมูสีฟ้าแล้วก็ตัว Movement ไปนะครับ ตอนนี้เราลองมาดูก่อนนะครับ ว่าวิธีการทำงานของ paperless animation นี่มันต่างกับ Traditional ยังไงนะครับ โอเค เรามาเริ่มอาจารย์ใช้ brush ก่อนนะครับ แล้วก็ timeline ก็จะเป็น drawing 1 ซึ่งตัวนี้สามารถจะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ตอนนี้เราก็ไม่เป็นไร เราค่อยว่ากัน ให้รู้วิธีการทำงานของ paperless animation ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถเขียนลงไปในนี้ได้เลย ก็เหมือนกับเราสเก็ตนะฮะในกระดาษนะครับสเก็ตวาดไปเลยนะครับ ครับ ก็เป็นตัวหมูนะครับ สีฟ้านะครับผมครับ แล้วก็เขียน ตามที่เรา ต้องการเลยครับ ข้อดีคือเรา ไม่ต้องมียางลบหรือจริงๆ ในที่นี้เขาก็มียางลบให้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราทำผิดก็ undo ทั่วไปก็คือ Ctrl Z นะครับ ครับถือว่าผิดอ่ะ Ctrl Z นะครับ ลองทำเหมือนที่อาจารย์วาดในกระดาษดูนะครับผมนะครับผม ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น key แรกนะครับ ก็คือตัว K นะครับ เป็นตัว key ที่ 1 key ที่ 2 นะครับ key ที่ 2 ข้อดีก็คือเราก็เปิด Onion Skin ไว้นะครับ ก็จะเห็น layer ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็สามารถเขียน key ที่ 2 ได้นะครับ นะครับ ก็ หันนะครับ มันก็จะช่วยให้เรา เช็ค volume ง่ายขึ้น หรือว่าถ้าเราอยากทำแบบแนว paperless animation อยู่แล้วก็กดมันจะมีคีย์ลัด F กับ G นะครับ แล้วก็สามารถใช้ F เนี่ย flip กระดาษแบบ FG ได้อยู่นะครับ flip กระดาษ FG อย่างเงี้ยแล้วก็ flip เขียนได้อยู่ ถ้าเรายังรู้สึก look ของ animator อยู่แล้วก็ FG อย่างเงี้ยก็ยังเป็น look ของการทำงานที่เป็น paperless ได้อยู่เป็น traditional animation ได้อยู่นะครับผม ตัวไหนผิดแล้วก็ undo ไปนะครับผม ครับ ทำไปทำงานไป save ไปตอนนี้อาจารย์ติดเลยครับทำไป save ไปเพราะว่าปัญหาในการ นักศึกษาหรือว่าคนทำงานย่อมรู้ดีฮะเมื่อไหร่เราทำงานเพลินแล้ว ไม่ทำไปแล้ว save ไปเนี่ยมีการอุบัติเหตุไฟดงไฟดับขึ้นมาเนี่ยหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างเราก็จะ เรียกหา ทุกอย่างเราก็จะ เขาเรียกว่าหลอนไปตลอดทั้งวันเลยนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ F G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  เห็นไหมครับ ได้แล้วเห็นไหมครับผม ตอนนี้เราก็ break down เราก็แค่วาง key ตรงกลางนะครับผม เห็นไหมมันก็จะเห็นภาพก่อนหน้านั้นและหลังจากนั้นอะไรนะครับผม ก็มันก็จะเห็นแล้วก็สามารถใส่ break down ได้นะครับ ไม่ต้องไปเขียนวาดแบบที่อาจารย์ใช้นิ้วแบบนั้นสอดแบบนี้ flip แบบนั้นดูหน้านั้นดูภาพที่นั้นก่อนหน้านี้ ซึ่งจะยุ่งมากฮะแต่ถ้าเป็น paperless animation แล้ว เราก็ใช้ breakdown ตามความรู้หรือความรู้สึกเราได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไว้เราควรจะรู้จัก basic ก่อน ถ้าเราไม่รู้จัก basic เนี่ย เราจะวาง breakdown เนี่ย เราจะไม่เข้าใจว่า breakdown ที่ทำให้งาน animation เนี่ยออกมาดีเนี่ย มันจะควรจะเป็น breakdown ตรงจุดไหนนะครับ breakdown ที่ดีไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางนะครับ breakdown มันอยู่ที่จังหวะ slow out slow in ที่เราจะวางนั่นเองนะครับผม อยู่ที่ timing acting ของตัวละครนะครับ แล้วค่อยวาง breakdown ได้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือ breakdown BD นะครับผม เห็นไหมครับ อาจารย์ได้ breakdown แล้วก็ flip จากตรงนี้ได้เลยนะครับ จริงๆ จะมีตัว flip โปรแกรมเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้เปิดขึ้นมา แต่ถ้าเราสามารถก็ใช้เนี่ยสไลด์เข้าไปนะ flip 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 นะครับ หลังจากเรา flip ได้ปุ๊บ เราลองมาตั้งค่าที่เป็นความสามารถของคอมพิวเตอร์ก็คือมันสามารถประมวลผลที่เป็น render ที่เป็น movie clip ได้เลยก็คือ เราสามารถเราลองดูนะครับ ก็เฟรมแรกอาจารย์ขอตั้งเป็น hold hold คือค้างไว้ ค้างไว้สัก exposure set นะฮะ เซตไว้ที่ 12 นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เอาไว้สัก 3 เฟรม เซตไว้ exposure set นะครับ ไว้สัก 3 เฟรมนะครับ โอเคครับ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ขอ timing นี้แค่ 30 ตีไปสัก 30 วิ30 วิสุดท้ายนะครับ ครับก็มันก็จะมี key breakdown Key ครับ ก็ไปที่ Camera ดูนะครับผมก็เอาตัวกับ Field Guide ออกนะครับ แล้วก็กด Play ได้เลยนะครับผม ดูเช็ค Timing เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ ครับ นะครับ อันนี้คือวิธีการทำงานแอนิเมชันที่เป็น paperless ซึ่งก็จะสะดวกและรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการกว่าจะมานั่งวาดเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งสแกนสแกนเสร็จก็ต้องเอามาอะไร clean วุ่นวายไปหมดนะครับ อันนี้ก็สามารถทำ real time ในนี้ได้เลย ผิดถูกยังไงก็เช็คได้เลยใน Camera หรือว่าตัวไหนที่ดูแล้วไม่ถูกต้องเราก็สามารถ edit ในตัวมันได้เลย นี่คือข้อดีของ paperless animation นะครับผม นะครับ อันนี้เราก็ flip มือเอานะครับ flip มือเอานะครับ ส่วนเรื่องการตัดเส้นนะฮะเราก็แค่สร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมานะครับผม ครับอาจจะตั้งชื่อ pic นะครับ โอเค add นะครับ แล้วก็เปิดไฟครับผมอันนี้เครื่องไม้เครื่องมือของแอนิเมชันมันก็มีเยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็อย่างพวกกลมๆเนี่ยก็ใช้ tool ของเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตามสเกลที่เราต้องการนะครับ ปรับตามสเกลที่เราต้องการนะครับ นะครับได้เลยนะครับผม อันนี้อาจารย์จะทำคร่าวๆให้ดูก่อนเนาะ จะได้ง่ายนะครับ จะได้เข้าใจในระบบ paperless animation มันทำยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็สร้างจมูก 2 จมูกรูจมูกก็กลมๆ เป๊ะๆ ไม่ต้องมานั่งใช้อะไรแบบสมัยก่อนมันต้องมี template นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือแล้วก็ วาดเลยครับผม ก็วาดนะครับ ส่วนใหญ่การ clean นะครับ อาจารย์จะชอบตัดผ่านนะครับ ตัดผ่าน เพราะว่าการตัดชนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความ smooth ของลายนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่อาจารย์จะชอบตัดผ่านนะครับ ชอบตัดผ่าน นะครับ เวลาทำแอนิเมชันมันก็จะรู้สึกว่า smooth กว่านะครับ อันนี้ก็จะประสบการณ์ที่อาจารย์ทำงานมาหลายปี แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ตัดชนนี้ก็แล้วแต่เนี่ยอย่างโอเค บางคนถามว่าถ้าตัดผ่านมันจะไม่เสียเวลาหรือก็อาจจะเสียเวลาบ้างแต่ด้วยความเป็น tool ของเขานี่มีความชาญฉลาดมาก เช่น อาจารย์ตัดผ่านเสร็จใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะ clean เส้นออกนะครับ ก็ไวมากครับ ไม่ก็ใช้ตัวถังลบ ตรงไหนไม่ต้องการเราก็ clean ออกอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะเราก็ clean ออกได้แล้ว ครับ เห็นไหมฮะ เร็วครับ มันไม่ได้ช้าแบบขนาดว่าต้องมาลบทีละเส้นยังไงมันไม่ใช่ครับ อันนี้ความเนี้ยบของมันก็คือเราต้องการ เส้นตรงไหนออก เราก็ เคลียร์มันออกได้เลยนะครับผม เคลียร์มันออกได้เลยนะครับ นะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือมันมีตัวคัตเตอร์ฮะ แล้วก็ cut ออกได้เลยเห็นไหมฮะ cut ทิ้งไปเลยครับผม cut ทิ้งไปเลยนะครับ จะเร็วมากครับผม นะครับผม มันจะไวมากนะครับ เห็นไหมครับ ครับก็ตัวไหนถ้ามันเล็กเราก็ซูมเข้ามาแล้วก็ตัดออกนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ปิดไฟซะแล้วก็ เห็นฮะ เห็นไหมครับเสร็จละแป๊บเดียวเห็นไหมครับเราก็จะได้ตัว clean up ที่เนียบนะครับเนียบกริบเลยครับตัวไหนถ้าเรายังไม่ใช่เราก็สามารถปรับแต่งได้อีก ตรงตามันอาจจะแบบ ไม่เท่ากันอย่างเงี้ย แล้วก็มาปรับแต่งได้เยอะแยะไปหมดนะเส้นพวกนี้เราสามารถปรับแต่งได้หมดเลย edit ได้หมดเลยนะครับแก้ไขได้หมดข้อดีของ paperless animation เนี่ย เราแก้ไขนะครับเราแก้ไขได้หมดเลยนะครับเราแก้ไขได้หมดนะครับ ดูเราสามารถซูมเข้าไปนะแล้วก็เคลียร์เส้นมันออกนะครับเห็นไหมครับ แก้ไขได้หมดเลยแต่เส้นไหนท่านไม่ตรงเราก็ปรับให้มันโค้งไปซะ อะไรเงี้ยเราก็แก้ไขได้นะคือข้อดีของ paperless animation นะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็จะพูดประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วต่อไป EP 2 ต่อไปอาจารย์จะสอนเครื่องไม้เครื่องมือวิธีตั้งค่าเริ่มต้นแบบไหนอย่างไรเซตค่าอย่างไรจะเริ่มแบบไหนเอา storyboard ทำ storyboard มาแล้วเอามาทำยังไงหรือว่าเอา storyboard เอาเข้ามาในนี้แล้วก็มาตั้ง key หรือว่า key beat แบบไหน thumbnail ที่เป็น beat ยังไงอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับอันนี้เป็นตัวไกด์ให้รู้ก่อนว่าระบบ paperless animation ก็คือประมาณนี้ครับครับผมแล้วก็เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับผม